Data จะเป็น base ของการตัดสินใจทั้งหมด ทุกอย่างที่เราทำล้วนเป็น Data Martech หรือว่า Marketing Technology เนี่ยมันคือเครื่องมือทำให้การทำการตลาดมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ดียิ่งกว่าเดิม ฉะนั้นสองสิ่งนี้คือ skill ใหม่ ฉะนั้นคำถามคือในวันที่ใครๆก็เรียนรู้การใช้ทั้ง Data และ Martech คุณเริ่มใช้สองสิ่งนี้ไปได้แค่ไหนแล้ว key สำคัญทั้งหมดคือการกลับมาสู่การตั้งคำถามครับ ถ้าเราตั้งคำถามกับ Data ที่มีให้เป็น เราจะรู้ว่ามีอะไรให้เราได้เรียนรู้จาก Data เล็กๆ ที่เรามีอีกเยอะ ก่อนหน้านี้อาจจะฟังดูเข้าถึงยาก ต้องมีความรู้เยอะ ไม่รู้ต้องไปเรียนที่ไหน แต่ผมว่าการมาเรียนกับทาง Digital Tip หรือพี่ทิปเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาถ่ายทอดรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยพร้อมที่จะเล่าเรื่องต่างๆ ทั้ง Data และ Martech ในภาษาชาวบ้านที่คนทำธุรกิจทั่วไปเข้าใจได้ พี่ทิพย์เหรอ ไม่เห็นดุเลยใจดีจะตาย สองปีก่อนพี่ทิพย์พูดถึงเรื่อง TikTok เป็นคนแรกๆ วันนั้นคนไทยยังแทบไม่รู้จัก TikTok วันนี้เป็นไงครับ ไม่มีใครไม่รู้จัก TikTok ฉะนั้นผมว่าคนที่อยากเข้าใจเรื่องยากๆให้ง่าย อยากทำเองเป็นได้จริงๆ คุณต้องเรียนคลาสนี้ครับ อย่าพลาดครับกับคลาส Data and Martech ครับ โดยพี่ทิพย์ Digital Tips เชื่อว่าคลาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ พลาดครั้งนี้ต้องไปเสียเงินเรียนที่อื่น ผมว่าหลายตังค์ครับ